มารับชมทอดหนังหมูกันนะจ๊ะ คอยคอยคอยดูว่ามันจะฟูไหม มันจะกรอบไหมนะ มารับชมกันเลยจ้า ใส่น้ำมันร้อนๆ ใส่น้ำมันร้อนๆ มารับชมกันเลยค่ะ มันก็ลอยขึ้นแล้วนะ ทอดรอบที่สองรอบที่สามนะ มันลอยขึ้นแล้ว มารับชมกันเลยนะคะ ต้องต้องตักแล้วก็พักไว้ นี่เนี่ยฟูแล้ว ฟูแล้ว ทอดหนังหมู ใส่น้ำมันร้อนๆมันก็จะฟูขึ้นมา หนังหมูทอดกรอบ มารับชมทอดหนังหมูกันนะคะ ทอดหนังหมูค่ะ ทอดหนังหมู ทอดแคบหมู ทอดยากนะ ทอดแคบหมูเนี่ยไม่ใช่ทอดง่ายนะคะ ทอดยากค่ะ มันก็จะฟูนิดๆนะ มันก็จะฟูนิดๆนะ ก็จะฟูนิดๆนะ ทอด ทอดแคบหมูหนังหมูนี่ ให้มันกรอบ แล้วจะแรงไปหรือเปล่า มารับชมกันเลยนะคะ ทอดหนังหมูกันค่ะ มันก็จะฟูนะ ฟู ฟูอยู่นะ ทอดให้มันกรอบๆ หนังหมูนี่ทอดยากนะ ถ้าไม่กรอบก็เคี้ยวไม่ไหวนะ ต้องเอาหนังหมูไปตากแดดก่อนนะ ต้องเอาหนังหมูไปตากแดดก่อนแล้วก็มาทอดมันก็จะไม่กระโดด มันก็ไม่ค่อยๆกระโดดเท่าไหร่ ก็ฟูอยู่แต่ฟูไม่เยอะ ก็ฟูอยู่นะแต่ฟูไม่เยอะ ก็จะทดลองทอดดู มันก็จะฟูอยู่นะ แต่ฟูไม่เยอะมาก ตักออก ตักออกนะคะ ตักออก ตักออกใส่กระชอน ตักออกก็ใส่กระชอนไว้ แล้วก็เอาลงไปทอดใหม่ เราที่เราที่เตรียมไว้ก็อาจจะทอดใหม่ อันนี้ก็ตักพักใส่กระชอนไว้ก่อน พอเย็นตัวมันก็จะกรอบ ใส่น้ำใส่ไปเลย ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย เดี๋ยวมันก็จะฟูขึ้นมา มันโดนความร้อนแล้วมันก็จะฟูขึ้นมา ฟู ฟูแล้ว มันก็จะพองตัวขึ้นมา กระทะแรกไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะ กระทะนี่ฟูแล้ว กระทะนี่ฟูแล้ว ต้องใส่น้ำมันร้อนจัดเนาะ ต้องใส่น้ำมันร้อนจัดนั้นมันถึงจะฟูเนาะ อันนี้ร้อนฟูแล้ว ฟูขึ้นมาบ้างแล้วลอยตัวขึ้นมา มันก็จะพองขึ้นมาเนาะ แคบหมูทอด กากหมูทอดเนาะ มารับชมกันเลยนะคะ หนังหมูทอดกรอบจ้า หนังหมูทอดกรอบ มันก็ฟูไม่เยอะนะ ก็ฟูได้แค่นี้ละ เพราะว่าหนังไม่ได้ติดน้ำมันเนาะ ถ้าหนังติดน้ำมันมันก็จะฟูเยอะอยู่ เพราะว่าหนังไม่ได้ติดน้ำมัน ความฟูมันก็ฟูได้แค่นี้แหละเนาะ ถ้ามันเย็นแล้วมันก็จะกรอบ หนังหมูนี่ทอดยากนะ ทอดรอบเดียวไม่ได้กินมันหรอก หอมหอม ทอดรอบเดียวนี้คือเคี้ยวไม่ได้นะ หนังหมูเนี่ย ต้องตักพักไว้ให้มันเย็นก่อนแล้วไปทอดใหม่ ตอนนี้ก็จะกรอบแล้วล่ะ ทอดรอบนี้ก็กรอบแล้ว กรอบแล้ว เดี๋ยวไหม้ เดี๋ยวไหม้ ใส่ไปหมดเลย เหลือไม่เยอะใส่ไปหมดเลย เหลือไม่ค่อยเยอะใส่ไปหมดเลย น้ำมันร้อนๆ มันก็จะเริ่มฟูขึ้นมาแล้ว มันอิ่มตัวมันก็จะเริ่มฟูขึ้นมาแล้ว เริ่มฟูขึ้นมาแล้วเนี่ย พักไว้ให้มันเย็นแล้วมาทอด มันก็จะอิ่มตัว ก็จะเริ่มฟูขึ้นมาแล้ว ทอดยากเหมือนกันนะ ทอด ทอดหนังหมูเนี่ย คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ มารับชมกันค่ะ หนังหมูทอดกรอบๆกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ